ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Bed Talk เตียงพูดได้นะฮะเป็นช่วงที่ต้องบอกก่อนเลยว่าแฟนๆรอคอยนะฮะ
อ๋อฮะครับ ได้ครับ
ว่าวันนี้
เตียงใบนี้จะมาบอกอะไรดีๆกับแฟนรายการเรื่องบนเตียงนะครับอืม
ใช่แล้วนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยนี้เราจะกล้ามเนื้อแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้
ครับ อืม
แขนแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้ขาแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ อืม
ขาล่างขากลางนี่ต้องแข็งแรงด้วยนะฮะ
ระหว่างนี้ต้องแข็งแรงด้วยนะ
ใช่จริงๆเราต้องบอกว่า
ไม่งั้นหมอบเลยนะ
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าเจ้าโลกได้ไง
เออ
ถ้าเจ้าโลกไม่แข็งแรง มันก็ไม่ได้เรียกว่าเจ้าโลกอะสิ
จะไปพยุงโลกได้ยังไง
นึกออกไหมเพราะว่าไอ้เจ้าโลกของเราอันเนี้ยสามารถทำให้คนสยบมานักต่อนัก
เออ ครับ อืม
นะฮะแต่บางทีด้วยสภาวะแล้วแต่นะฮะความเครียดเอยนอนดึกเอยทำงานหนักเอยก็ไม่สามารถที่จะทำให้ไอ้เจ้าโลกอันเนี้ยยิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิม
โอ้โห ใช่
นะด้วยอายุที่ล่วงเลยด้วย
อืม
นะครับ
อย่าบอกนะว่าวันนี้มีเคล็ดลับดีๆ
ใช่แล้วนะฮะ
ให้กับแฟนๆรายการเรื่องบนเตียงทรีซัมครับ
ถูกต้องนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างพวกเรานี่ก็ออกกำลังกายกันมา
ยากหรือเปล่า
ก
อย่าบอกนะต้องบริหารเจ้าโลกอ่ะ
็ มันก็ไม่มีท่านั้นเด็
มีป่ะ
มันมีแต่ว่ามัน
ต้องเอาเจ้าโลกมายกดัมเบลเลยหรือเปล่า
เออบางทีเราบีบนวดเราชักอะไรกันมันก็ช่วยได้แต่ว่าถามว่าในเรื่องของการผลิตสเปิร์มนะและการผลิตฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเราไม่สามารถทำได้
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องการแข็งตัว
นึกออกไหมฮะ เรื่องอะไร เออเออเออมีผลอย่างดึกดึกนอนดึกดื่นทำงานหนักอะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการดื่มหนักหรือทำงานหนักก็สามารถทำให้น้องชายมันไม่แข็งเหมือนเดิม
เรื่องน่าอายมากเลยนะ เออ ใช่ บางที ใช่บางทีจิกผู้ชายมาแล้วผู้ชายอยู่ตรงหน้าแล้ว
เออ
<laughs> ทำอะไรไม่ได้
ไม่ ทำอะไรไม่ได้นี่แย่มาก
เลียได้อย่างเดียว <laughs> เลียได้อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยทำไมคนบอกเฮ้ยทำไมเธอลิ้นดีจังอ๋อปากมันไม่แข็ง
เฮ้ยลิ้นดิ มันไม่แข็งอายนะแต่จริงๆอะบอกจริงๆว่าอยากทำมากกว่านั้น
เอออายดิแย่แย่ เออเออ
แต่ด้วยสภาวะหลายๆอย่าง
ครับ มันทำงานหนักด้วยอย่างเราทำงานหนักมาอย่างเงี้ยแล้วมาเที่ยวต่อปาร์ตี้ต่ออีกทีจบเลย
เออ อืม
ทำไม่ได้นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชายส่วนใหญ่ก็มีปัญหา
อ่ะ
เยอะ ทำไมนะ สาเหตุนะที่ทำให้คนนี่เกิดอาการแบบว่าหย่าร้างกันหรือว่าเลิกลากันไปเรื่องของเพศเรื่องของเซ็กนี่ใครบอกไม่สำคัญนะมาถีบหน้าไฮแจ็คได้เลย
ครับ อืม อืม ใช่ คู่เก้งกวางคู่จิ้นเนี่ยเอาเอาสิ
อ๋อ
ครูจงครูจินเลิกลากันเพราะทำไมอีกฝ่ายไม่แข็งตัว
ใช่ใช่ใช่ ไม่แซบ
เออไม่แซ่บไม่แข็งตัว
สาเหตุเกิดจากว่าฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยมันตอบมัน drop ลงไปมันแย่ลงไปด้วยอายุด้วยอะไรก็แล้วแต่
ใช่ เอาแค่ว่าตอนนี้อยากรู้ละ
อยากรู้ใช่ไหมต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วด้วยสภาวะอย่างที่เราบอกเราทำงานหนักอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมลง
อ่ะ อ่าฮะ ครับ เออ
สังเกตไหมคนแก่ทำไมแขนขาถึงเริ่มลีบลงสมรรถภาพทุกอย่างมันเสื่อมโทรมลงหมด
อ๋อ มันเสื่อมลงหมดเลย
ทุกอย่างโดยเฉพาะฮอร์โมน
ก็เหมือนตรงนั้นด้วยน้องชายด้วย
ใช่แล้วก็อย่างที่บอก
อ่าฮะน้องชายก็จะต้องรีบลงจนถึงไม่สู้เหรอรับไม่ได้นะ
ใช่ มันก็รีบหมดอะกล้ามเนื้อก็รีบหมดคนแล้วทำไมคนแก่ถึงเหี่ยวถึงรีบทั้งตัว
รับไม่ได้นะอย่างนั้น เออก็เพราะว่าเสื่อมโทรม
นะฮะมันเสื่อมโทรม ใช่แล้วแต่ในเมื่อมันเสื่อมโทรมแล้วเราต้องหาอะไรที่มันซ่อมแซม
นะ อ่า
โอ้โหต้องบอกก่อนเลยนะว่าสมัยก่อนนี่จะหาอะไรทานอย่างนี้ราคาค่อนข้างแพงเพราะเราไม่ใช่ฮ่องเต้ซะด้วยนะฮะการขนส่งของมันค่อนข้างยากลำบากต้องมาจากเขาโอ้ยลำบากเพราะของดีๆมันอยู่บนภูเขาซะส่วนใหญ่
ครับ อืม ใช่ อ่าฮะ อืม ครับ แน่นอนโห
นะฮะแต่เดี๋ยวนี้นะฮะเราไม่ต้องมาจ่ายแพงเหมือนเดิมแล้ว
ฮะ อยากรู้แล้ว
นวัตกรรมของโลกดีขนาดนี้นะ
อยากรู้แล้ว
มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่เราจะมาแนะนำนะครับอย่าง
อ่าฮะ ครับ
Muvita Extreme นะฮะ
โอ้โห
ที่มาทำเป็นผงมาทำเป็นแคปซูลใช่แล้ว
นี่ป่ะที่อยู่ตรงหน้านี่ป่ะ โอ้โหอยู่นั่งนาน
10 เม็ดให้ทายเท่าไหร่
ให้ทายรับรองหลัก2,000ขึ้นแน่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะใช่
อืม อ่า
นะฮะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับมูวิต้าต้องการให้คนไทยได้ใช้ของในราคาถูกมีผลิตภัณฑ์ดีๆราคาไม่แพงแต่คุณค่าคับแก้วนะฮะราคา990
ครับ แล้วก็ คุณภาพสูงด้วย โอ้โห
บาทเท่านั้น
ฮะ 10 เม็ด990 บาทเหรอครับ
ใช่แล้ว10เม็ดราคา 990 บาท
โอ้โห ซื้อเลยดีกว่าเพราะว่าซื้อง่ายมากเพราะว่าราคาแบบนี้เนาะ
เยี่ยมมากนะฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า990 บาทนี่ เราจะไม่ได้มีของแถมอะไรนะแต่จริงๆแนะนำซื้อ2กล่องไปเลยแล้วแถมฟรีนะฮะ เสื้อนะครับ Limited Edition เรื่องบนเตียงนะมีอยู่ไม่กี่ตัวเองนะฮะที่เราทำออกมานะครับแต่ถ้าโทรมา30สายแรกนะครับรับไปเลยปฏิทินต้องบอกก่อนเลยว่าแซ่บเวอร์
ครับ แซ่บเวอร์เนาะ
นะฮะเอาไปดูกันเลยเอาไปดูไปใช้กันนะครับผมนะฮะก็มี
อือฮึ แต่นี่เขาบอกก่อนเลยว่าจำกัด
จำกัดเฉพาะ 30 สายไง
นิดนึงเพราะว่า ไม่จำกัดนิดนึงสำหรับ30สายแรกใช่ไหมครับก็สมมุติว่าซื้อคู่เนี่ยในราคา
ครับผม
1,980 บาทใช่ไหมรับไปเลยเสื้อเรื่องบนเตียง Limited Edition นะครับและเท่านั้นยังไม่พอ
ครับผม ครับผม
นะความตื่นเต้นมีเสื้อแล้วมีมูวิต้าแล้วแล้ว <laughs> มันจะไม่มีสิ่งเร้าใจได้ยังไงใช่ไหมเอาไปเลย
โอ้ ใช่นะฮะมีรูปในแบบเอาไปดูกันนะฮะก็เรา
นี่มีปฏิทินนะครับจาก Body by Gabriel นะครับนะขอจำกัดนิดนึง บางคนยังตัดสินใจไม่ได้บางคนบอกเฮ้ยมูวิต้าดียังไงแข็งจริงหรือเปล่าอย่างที่เราบอกหรือเปล่านะอ่ะเอาไปทดลองเลยดีกว่าเรามีขนาดทดลองส่งให้ถึงบ้านเลย
เออ ครับ ใช่ ส่งนี่คือแจกฟรีเหรอ
อ่ะแจกฟรีเลย
เอาแล้วถ้าแจกฟรีแล้วเขาจะไม่ซื้ออันนี้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อน มีกฎเกณฑ์กติกานิดนึงโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี่เลยนะครับแล้วก็รับไปเลยนะครับมูวิต้าส่งให้ถึงบ้านเลยนะแต่ว่า
ครับ
ย้ำนิดนึงของมีจำนวนจำกัด
อ่า อ๋อไม่น่าล่ะนึกว่าคุณไปแจกก็หมดแล้วก็อย่างนี้
อ่า โอ้ยแจกหมดได้ไงเจ๊งนี่
มีจำนวนจำกัดเนาะ
สำหรับคนที่สนใจและยังอยากทดลองอยู่อะไรอย่างงี้
ครับผม ไงก็รีบโทรเข้าไปนะครับเบอร์ที่อยู่บนหน้าจอนี้
นะครับ ครับ
และต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหแล้วพูดถึงผลิตภัณฑ์ดีๆเห็นราคาขนาดนี้แล้วต้องมาคุยกันเรื่องการออกกำลังกายว่ามูวิต้านี้ต้องบอกก่อนนะฮะในช่วยในเรื่องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย
เออ เอาเหรอ กล้ามเนื้อด้วย
ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติเราออกกำลังกายแล้วกินอาหารเสริมต่างๆนานานะครับมูวิต้าเราทานเป็นอาหารเสริมก่อนการออกกำลังกายเลย
ครับ ใช่ทำให้
สังเกตได้ง่ายนะทำไม เวลาคนเราที่ไม่ได้ออกกำลังกายนานๆอย่างคนแก่หรืออะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ กล้ามเนื้อ
ร่างกายมันจะเหี่ยวเฉาหมดนะฮะน้องชายก็เหี่ยวเฉาด้วย
อืม ใช่
ต้องบอกก่อนเลยว่ามูวิต้านี่เสริมสร้างกล้ามเนื้อเหมือนพวกอะมิโน
อะมิโนให้กินก่อนหรือหลัง
ใช่แล้ว ก่อนออกกำลังกายมัน
ก่อน ให้ร่างกายมันเลือดสูบฉีดป่ะ
ใช่มันจะเพิ่มการสูบฉีดของเลือดนะฮะทำให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อดี
อ๋อ เออเออเออ อ่าฮะ ทำให้เราเล่นได้เยอะขึ้นด้วย
เล่นได้เยอะขึ้น
จำนวนน้ำหนักได้เยอะขึ้นด้วย
เขาเรียกว่าทำให้เราแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
นั่นแหละครับต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างที่บอกว่าเราเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้และที่สำคัญเสริมสร้างสเปิร์ม
อืม สเปิร์มด้วย
ใช่จริงๆแล้วไอ้เรื่องมีบุตรยากต่างๆก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่างที่บอกว่าทำงานหนักอะไรก็แล้วแต่มันทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมสเปิร์มน้อยลง
เออเออเออ ใช่ มีบุตรยากด้วย
อ่อนแอด้วย อ่อนแอเพราะว่ากว่าจะไปถึงตายซะก่อนหมดแรงซะก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของสเปิร์มและช่วยสเปิร์มทำสำหรับคนที่มีบุตรยาก
อ่าฮะ อ่า มากสรรพคุณเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออ
ก็สามารถช่วยได้
ช่วยได้
นะฮะอย่างที่บอกเป็นไงใช้ได้ไหม
สรรพคุณเยอะขนาดนี้
เยอะเพิ่มอสุจิทีพุ่งทีเละทั้งตัว
ตอนนี้ต้องการอะไรรู้ป่ะอย่างเดียว
ต้องการอะไร
แข็ง
ฮะ
แข็ง
โอ้ยถ้าสเปิร์มเยอะขนาดนี้ฮอร์โมนเยอะขนาดนี้ยังไงก็แข็งครับ
ยังไงก็แข็งใช่ไหม
ก็อย่างที่เราบอกไปช่วงต้นนะฮะว่ามันสามารถเร็วดั่งใจได้
อืม โอ้โหนี่ใจสั่งเลยใช่ป่ะไม่ต้องมานั่งเล้าโลมไม่ต้องมานั่งอะไรอย่างงี้ก่อนเลยใช่ป่ะ
ใจสั่งเลย ไม่ต้องเลยเขาเรียกว่ารวบรวมทุกอย่างเลยนะฮะก็อย่างที่บอกไงก็รีบโทรเข้าไปแล้วกันนะคะที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณร่างกายอ่อนแอนะฮะกล้ามเนื้อไม่กระชับเหมือนเดิมคุณก็สามารถทานก่อนได้
อืม ครับ เดี๋ยว ย้ำอีกนิดนึงโปรโมชั่นบางคนอาจจะแบบโอ้โหเพิ่งมาเปิดดูตอนกลางรายการเนาะอ่ะมาดูโปรโมชั่นของ
ย้ำ โอเค ครับ
Muvita Extreme กันดีกว่าครับ
1กล่องนะฮะราคา
ครับผม
990 บาทนะฮะแต่ถ้าสั่ง2กล่องนะฮะรับเสื้อไปเลยนะครับรับเสื้อ
ครับ
Limited Edition นะฮะเรื่องบนเตียงไปและก็รับปฏิทินนะฮะ
อ่า
สุดเซ็กซี่เลยนะครับ เป็นไงครับ
นี่จาก Body by Gabriel นะครับ30 สายแรกเท่านั้นนะครับนี่
ใช่แล้วตอนนี้แต่ก็ไม่รู้ว่า
อย่างที่บอกว่ามีจำนวนจำกัดนะ
ใช่แล้วครับแต่อย่างที่บอกว่าของไปลองทานดูก็ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะฮะที่ให้โทรไป
เมื่อกี้พี่ก็บอกว่ามา 30กว่าสายแล้ว
อันนี้นะที่ได้บอกตัวนี้ นะครับมา30กว่าสายนะก็รีบโทรไปแล้วกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวที่บอกว่าชีวิตคู่ของคุณจะกลับมาดีเหมือนเดิม
อืม
บางทีคนรักของคุณเดี๋ยวจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะเรื่องปัญหาเตียงหักหมดลงและจบลงไปเลยนะครับถ้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง
ครับ
Muvita Extreme นะครับ
นะครับ
วันนี้เราก็ขอตัวไปก่อนนะครับเพราะเราทานมูวิต้าไปแล้วรู้สึกฟิตปึงปังมากเดี๋ยวจะไปเล่นฟิตเนสกันเสร็จก็นะเดี๋ยวไปหากุ้งกิ๊กอะไรของเรา
โอเค
นะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างมูวิต้า
กับมูวิต้าสนุกสุดขีดกับความเป็นชายนะครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ใช่แล้วครับผม ครับสวัสดีคัรับ
บ